สวัสดีครับผม สวัสดีปีใหม่ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นคืนวันที่ 2 ของปี 66 เด้อพี่น้อง บ่มีหยังครับ มื้อนี้อ้ายครูกับพาพี่น้องมาหาอยู่หากินคือเก่าครับ ออกมายามกับดักหนู มายามบ่วงหนู นี่ครับ โอ้ มื้อนี้เย็นแฮงครับ สภาพหมายก็ใกล้ๆบ้านละมื้อนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปรับชมบรรยากาศการหาอยู่หากินของอ้ายครูนี่แหละครับมื้อนี้ จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องนะครับ ผู้กำลังเดินทางขับขี่ยานพาหนะก็เดินทางถึงที่หมายโดยปลอดภัย สำหรับคนที่ โอ้ย เบิ่งข่าวแล้วแต่เสียใจนำเนาะพี่น้องเนาะ มาเที่ยวบ้านบางคนก็บ่ฮอดบ้าน โอ้ ก็แสดงความเสียใจนำครับ คนอยากกลับบ้านบ่ฮอดบ้าน สำหรับผู้ใดกลับไปสู้งานในเมืองใหญ่ก็สู้ๆเด้อพี่น้อง มีโอกาสก็กลับมาอยู่บ้านเฮา หาเงินหาคำมา นี่ครับ คู่ใจครับ ใช้ไฟจากมอไซค์นี่แหละ ถ้าเป็นปีที่แล้วก็อ้ายครูกับปานนี้ก็อยู่นำท้องถนนนะครับ โอ้ย กลับไปสู้งานคือเขาเจ้านี่แหละ ใครแน่ครับ เนี่ยกลับมาอยู่บ้าน นี่ครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่น้อง มื้อนี้เสียงดังแน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าอยู่ หมายมันอยู่ข้างทางพี่น้อง ขับรถผ่านไปผ่านมาหลายเทื่อครับ หมายเป็นตาใส่แท้ซั่น ย่างมาเบิ่ง โอ้ คนเขาเจ้าใส่หลายแล้วครับ มาหาขี้เก่าเขาเจ้าคือเก่าแล้ว หนูมีแล่นมีกัดอยู่ครับ แต่เบิ่งแล้ว โอ้ สิพ้อหนูพุกคือเขาเจ้าบ่ ย้านแต่พ้อแต่หนูท้องขาวนี่ครับ หากินนำบ้านเฮานี่ พ้อแต่หนูท้องขาว จนสิตั้งฉายาว่าหน่วยกำจัดหนูท้องขาวสิว่าอยู่ ครับพี่น้อง จั่งใดติดตามครับ เดี๋ยวจะพาไปยามกับดักยามบ่วง นี่ใส่ไว้ประมาณ 10 กว่าหลังนี่แหละครับ ทั้งกับดักทั้งบ่วง หาอยู่พอได้อยู่ได้กินครับ หนูน้อยก็กินครับ เฮาบ่ได้ไปหาเป็นธุรกิจคือเขาเจ้า ครับผม จั่งใดฝากให้กำลังใจอ้ายครูแหน่เด้อครับ ปีนี้ปี 2566 หาอยู่หากินนำบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง จั่งใดผู้ใดเดินทางก็คือว่าล่ะ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเด้อพี่น้อง ปีใหม่นี่ขอให้เฮงๆรวยๆเด้อ นี่ครับ เสียงรถดังแน่ครับ ผมเดี๋ยวพาเข้าหมายครับมื้อนี้ ครับผมพี่น้อง ว่าแล้วมื้อนี้หมายเฮาอยู่ข้างทางนะครับพี่น้อง อาจจะมีเสียงรถรบกวนแหน่จักหน่อย ก็ยังบอกไว้หัวค่ำเมื่อกี้แหละครับว่า โอ้ หมายนี่เป็นหมายขี้เก่าเขาเจ้าเด้อพี่น้อง บ่เคยพ้อหมายใหม่ดอก แต่ทางถือว่าเด็ดอยู่ แต่ก็นี่แหละครับเห็นบ่สภาพเงียบกริบเลยครับหลังแรก ใส่ไว้ซื้อครับหลังแรกตามทาง ใส่ให้กับดักมันเบิด นี่ครับ โอ้ยคือบ่เนาะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยครับนี่ครับใส่บ่วงไว้นี่ บ่วงก็ยังถือว่าปกติอยู่ครับ พี่น้องติดตามกันไปเรื่อยๆครับ อยากสิบอกว่า ถ้าคิดเข้าข้างเจ้าของก็โอ้ ทางมันก็ใหม่อยู่พี่น้อง บ่วงก็บ่รูด นี่ครับใส่บ่วงไว้ตรงนี้ครับ พี่น้องติดตามกันไปครับ แม่ผมว่าผมใส่กับดักไว้ ผมลืมหม่องบ่ว่าพี่น้อง พี่น้องเบิ่งเด้อ คุณไหมทางน้ำแกงกันแท้นั้นแล่นจนแบบ หนูต้องขาวแล่นซะแล้วบ่ เบิ่งนะพี่น้องบ่แม่นว่า ข้างเขามันขวดกินบ่ทางเหลี่ยมม่องๆอยู่ไหม ครับเดี๋ยวหลังในมีอาการผมสิถ่ายให้เบิ่งนะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องบ่คือดอกครับเบิ่งนะ กับอยู่ในกับ พี่น้องเอ้ยผมว่าทางก็ฮู้อลังการงานสร้างอีหลี บ่มีหยังเกิดขึ้น มีกับลวด ลูดอยู่ครับหลังหนึ่งมันแต่น่าสิเป็นหนูน้อยแหละพี่น้อง จังไดกันหลังนี้ก็ มื้อนี้คลิปนี้บ่มีหยังก็สิขอลงคลิปเด้อพี่น้องโอ้ผมเห็นว่าทางมันงามแฮงอีหลี บ่แม่นหนูบ่แล่นเด้พี่น้อง นี่ครับ เฮาใส่บ่วงไว้ ทางสามแยกสี่แยกมีเบิด แต่ก็ว่าครับเป็นทาง ที่เก่าเขาเจ้า มันเขาเจ้ามาเอาไปกินเบิดละบ่ นี่ครับหลังนี้ บ่วงกันรูดครับพี่น้อง แต่บ่ติดตัวเห็นไหมครับ จากบ่วงใหญ่ๆรูดเหลือหน่อยๆนึง นะพี่น้องเดี๋ยวขอแก้บ่วงกันครับ ไปลุงกันต่อครับพี่น้องคลิปนี้อาจสิยาวหน่อยจักหน่อยเด้อ พูดนะอย่าว่านะครับ ทางเขาเจ้ามาบุใส่ โอ้ย หลังนี้ก็เงียบครับทางนี้แบบสุดยอดอีหลีสิบอกให้ บ่แม่นว่ามีหนูครับพี่น้อง มาเบิ่งวังแดงนี่ห้อยกัดห้อยหม่นกิน หลายอยู่ครับ แต่ผมสิจำทางไปได้บ่ส่ำนั้นแค่นั้นเองเด้ เพราะยามมื้อคืนมันก็เว้นอ๋อนี่ ฮอดคันอ๋อมานี่ปั๊บ บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้องกับดักก็อยู่ซื่อเลย มื้อนี้ใส่เป็น กับเหล็กครับพี่น้องกับบ่วง โอ้ยคือบ่เนาะ พี่น้องเพื่อว่าตัดคลิปไว้มันยาว เดี๋ยวจังได๋ทางหลังได้มีอาการผมสิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่เบิ่งแล้วบ่คือนะครับมื้อนี้ นี่ครับเหยื่อเขาอ้อยก็อยู่ปกติครับ เอาครับพี่น้อง ยามกลับรอบแรก ยามเบิดแล้วครับ โอ้ยสิบอกว่า บ่มีหยังเกิดขึ้นเลยพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปกินเบิดแล้วบ่ห้อยคนยาง แต่มันไม่พี่แม่พี่น้องทางแลนเหลี่ยมคือจัง เด็กสิเปิดให้เบิ่งพุ่นน่ะ มันก็แลนห้อยกัดหญ้าเมื่อคืนก็มี นี่สิเป็นหนูน้อย ถ้าว่าเป็นหนูน้อยมันคือบ่ติดกับ นี่ครับผมหมายไว้ หลังสุดท้ายสุดซอยนี่ครับ นี่ครับเบิ่งทางเลยพี่น้องแปลนเตือดด้วยนี่ สามแยกเลยพี่น้อง นี่ออกไปพุ่นยาวพุ่น บ่มีหยังเกิดขึ้น หรือว่าหนูมันอยู่ใกล้ทางบ่ หนูมันออกดึกบ่ ผมสิบอกให้เบิ่งพุ่นน่ะ ของใครของมีหนูแล่นนี่พี่น้อง เอาครับผม สำหรับ คืนนี้ก็สิเบิ่งรอบเดียวเลยพี่น้องบ่เบิ่งหลายรอบ โอ้มาเดี๋ยวความหวังดีเลยมื้อนี้ แต่ก็ทำใจไว้แล้วครับ เพราะว่าเป็นป่าที่เขาเจ้า มามุดหาก่อนนะครับ เจ้าของอะไรแต่ว่าขับรถผ่านไปผ่านมา คิดว่าสิบ่มีคนมันบ่แม่นเบิ่งเขาเจ้าย่างจนเป็นโศก ครับผมสำหรับคืนนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ครับผู้ใดเดินทางนี่ก็ ถึงที่หมายโดยปลอดภัยเด้อพี่น้องเอ้ย ขึ้นยังบอกนะครับคลิปนี้ ถ้าได้โตบ่ได้โตนี่ก็ขอเอาลงเด้อพี่น้อง ถือว่าเป็นการเปิดคลิปของปี66นี่ หน้ามือเอาลงให้เบิ่งนะครับพี่น้องหากินบ่หมานดอกเบิ่งแล้ว ครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีทุกคนครับ สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้อง คือเอาครับมื้อนี้พาพี่น้องออกมา เก็บหนูกูกับดักครับ ขณะนี้เป็นเวลานี่ครับ ตี 5 สิเคิ่งแล้วพี่น้อง พาพี่น้องพาพี่พาน้องออกมาเก็บกู้กับดัก มาเช้าแหน่จักหน่อยครับ เพราะวันนี้มีติดภารกิจ ต้องเดินทางไปจัดการอยู่ครับ ลองมาลุ้นกันเบิ่งครับพี่น้อง ว่าเช้านี้สิพอมีโตมีแต้มบ่ เมื่อคืนมาเบิ่งไปรอบนึงแล้วครับ เงียบกริบเลยครับ ทั้งบ่วงทั้งกับดักเลย จั่งใดก็ติดตามรับลุ้นรับชมกันครับ โอ้ย นี่ครับ หนูน้อยมาจัดการนะครับ มีฮอยกินข้าวครับ สะกับแต่บ่เหยียบครับ ตามคาดครับผม โอ้ย เนาะ กับคือแข็งเลยล่ะบัดนี้ คือบ่ดีด แม่นบ่น้อ อ่ะ พี่น้อง เดี๋ยวผมสิเก็บไปเรื่อยๆ เด้อ เดี๋ยวถ้าหลังใดมีอากาศผมสิถ่ายให้เบิ่ง ผมใส่บ่วงไว้ เอ้า กับหลังนี้ดี กับหลังนี้บ่ดีดแต่ตกลงครับ โอ้โห เป็นไปได้ หนูแม่งโคตรฉลาดเลยบ่เนี่ย ถีบกลับลงมาครับ โอ้โห ผมก็เคยเห็นพี่น้อง ผมก็ดีดว่างั้นละครับ ได้ยินเสียงบ่ อิหยังเนาะ นะ สุคือสิเซียนเนี่ยเนาะ ถีบกลับตกคันแทนามากินข้าวเฮาสบายใจเลยครับ โอ้ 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 บ่วงกะรูดครับ นี่ครับ โอ้ย คือดอกพี่น้อง นะ ผมขออนุญาตเก็บก่อนครับ เดี๋ยวมีหลังใดมีโอกาสผมสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง เอาล่ะพี่น้อง ครับ เฮามีการเคลื่อนที่ครับหลังนี้ นี่ครับ เอ้ย มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ บักอูบบ้านเฮามาแล้ว โอ้ย สวัสดีปีใหม่ มาแล้ว มาแล้ว บ่ได้ตายอยู่พี่น้อง อ่ะ ขออนุญาตเก็บครับ นี่แหละครับ ไม้ขี้เก่า เพียงเสือหมานไผหมานมันครับผม มาแล้ว มาแล้ว เออ พี่ เอาครับผม เรียบร้อยครับ นี่ครับพี่น้อง ตามที่คิดไว้เลย ผมว่าแหละมันต้องมีหนูท้องขาวแม่นอยู่นี่ ขวยมันคือขวยหนูท้องขาว นะครับ เก็บคือเก่าครับ สองหางนะครับ หางหนูคั่วหางหนึ่ง หางทองขาวหางหนึ่งครับ นี่ครับ ไส้ อ่ะ ติดตามกันไปครับ อะไรเอ่ยดำดำแวบแวบมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ นี่ครับกูดจูดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เต็มก้านคอเต็มคาราเบลว่าสันเพิ่นว่า พี่มันรีอยู่พี่ ไอ้ นี่ครับ นี่ขี่เก้าข้าเจ้ากับมานอยู่ นี่ไส้เดียวกันอ้อยต้อยเลยพี่น้องเอ้ย หมานไผ่หมานมันล่ะครับพี่น้องไม่ได้ตายกัน กับอ่อนแห้งครับ แต่อีกหลังหนึ่งเงียบกิ๊บครับตรงนี้ โอ้ยขุด แม่พี่น้องสิ่งมหัศจรรย์ทั้งแปด เพิ่งได้ ขุดขี่ควายมาถมบ่วงผม โอ้แน่นอนแน่นอนแต่กับดักบ่เกินมากิน นี่ครับมาแล้ว อ่ะขออนุญาตจัดการก่อนครับ อีกแล้วครับพี่น้อง กับเคลื่อนที่หายแซบแต่เบิ่งหนูตัวน้อยๆนี่ครับ อ๋ออ่ะครับผมขออนุญาตเก็บครับ เฮ้ยพี่น้อง มาอีกแล้วมาอีกแล้วกูดจูด โอ้ยใส่เดียวกันอ้อยต่อยเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ผู้ใดว่ามันบ่มีหนู อ่ะครับผมขออนุญาตเก็บจะครับ ครับพี่น้องมาอีกหลังนึงครับ โอ้ยว่าแล้วว่าสิเป็นหนูทองขาวน้อยอีหลี ครับผมเก็บคือเก่าครับมื้อนี้หมานแล้วครับ ครับผมพี่น้อง โอ้ยกับดักผมหาบ่พ้ออยู่สองหลังพี่น้องเอ้ย ย่างหาคักแล้วครับ จนเมื่อยพุ่นละ เพราะว่าผมหมายไว้อยู่นะ นี่ครับมันใส่น้ำปลาหยานี่ครับหน้าครับผมว่า ถ้าคิดในแง่ดีก็ หลงมองครับ ถ้าบ่ซั่นก็ มี หมู่ซุ่นนี่มาเอาไปกินแล้วก็ลากผมหนีบ่ผมบ่ได้ผูกสายไว้ นี่แหละเพิ่นว่าจะมักง่ายครับ โอ้หาจนเมื่อยอีหลีเด้อพี่น้อง ใส่น้อเนาะมันยึดเส้นนี่แหละ อ่ะ จังได๋ก็ต้อง กลับแล้วครับเดี๋ยวจังมาหาเบิ่ง ถ้าว่าติดหนูก็เสียดายไปถ้าบ่ติดหนูก็ บ่เป็นหยังครับจังมาหาเอาคืนใหม่ โอ้ย อ่ะครับเดี๋ยวกลับไปสรุป ยอดสู่พี่น้องเบิ่งอยู่รถพุ่นละถึงรถละ โอ้ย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 ตายละ ใส่หม่องใดกลับหายหม่องนั้นครับ ได้มาหาใหม่ตลอดเลย อ่ะพี่น้อง จังได๋ผมสิพาไปสรุปยอดนะครับ โอ้ มื้อนี้หมานครับ หมาน นี่ครับพี่น้อง สรุปผลมื้อนี้ ได้หางใหญ่อยู่สามครับ แล้วก็หนูทองขาวน้อยสามตัว จังได๋คลิปนี้ครับ ถือว่าเป็นคลิปเปิดประเดิมปี 66 เด้อพี่น้อง มันหมานแล้วล่ะ จังได๋ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามครับ จังได๋คลิปหน้าสิไปไสใหม่ ก็จึงว่าหรือว่าสิพามาหาบ่วง หากลับสิมันหายครับ สองหลังนี่แหละ หาบ่พ้อพี่น้อง หาต่อบ่ไหวแล้ว ย้อนมีภารกิจเช้า ครับผม คลิปนี้ขอจากลาแค่นี้ครับ ขอความสุขสวัสดีเกิดกับพี่น้องทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ติดตามอ้ายครูครับผม สวัสดีครับ